ไงทำไมอ๋อนึกออกแล้วทำไมมันถึงไม่ผ่านกฎอ๋อเพราะความขาวของเรานี่เองอ่ะเราเป็นแบบนี้นี่เองอ่ะ <laughs> ไปซื้อเสื้อผ้าก็ไม่ถามใครไง get แล้วล่ะค่ะ get แล้ว get แล้ว get ตอนนี้เองอ่ะทำไมถึงไม่ผ่านกฎ ก็เพราะเนี่ยเพราะตัวเองทำตัวเองเนี่ย เอา ทำไมถึงได้รุ่มร่ามอย่างนี้ลูกเอ้ย ทำตัวรุ่มร่ามมาลูก แสบแมวจริง แสบ อันนี้ดีไหม เพราะอันนี้ก็ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ดี ไม่ได้ ไม่ได้ อันนี้ดีกว่า <laughs> ล่ะทำไมไม่ถึงได้ผ่านโกะช้า คนอื่นก็ผ่านกันเพราะเขาไม่ได้ถามใครไงความโกะไง <laughs> อ้าวทำไมล่ะขนมันจะเข้าของกินแม่ แม่สอนไม่รู้กี่ไม่กี่หนก็ไม่จำ จริงๆแม่ไม่อยากโมโหเราด้วยเดี๋ยวคิ้วแม่ก็ผูกโบ แม่ก็แก่ก่อนวัย <laughs> เอ้าเดี๋ยว พูดไม่รู้กี่หนแล้วว่าอย่ามาผ่านของ เดี๋ยวครบชั่วโมงเราก็จะหยุด stream นะคะ เดี๋ยวทำงานอีกแป๊บหนึ่งนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาคุยกัน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ หาปลา <laughs> รู้แล้วล่ะถ้ามาทำไมตัวเองถึงได้ <laughs> ผิดพลาดอยู่เรื่อยเอาเพราะไม่คุยไม่ฟังใครไง ไม่คุยก็ไม่ฟังใคร <laughs> กฎมันถึงได้ผ่านช้า ไม่ฟังใครเลย ไปซื้อกางเกงก็ไม่ได้ปรึกษาใครไปเองทำอะไรเองแล้วมันก็ผิดพลาด เออ แม่บอกว่า คืออย่าเอาขนมาใกล้ๆแม่ หนูนี่แม่ดุยังไงหนูก็ไม่เคยอะไรเลยนะไม่เคยโกรธแม่เลยเหรอ ดุยังไงก็ไม่โกรธเหรอคะ หนูไม่โกรธแม่หรอกค่ะเพราะคุณแม่ทำงานอยู่แล้วหนูทำผิดเองนะ ถ้าหนูโกรธแม่นะปากหนูจะเท่ารูเข็มนะเข้าใจไหม แสนเสน่ห์เข้าใจไหมแสนเสน่ห์ลูกแม่ <laughs> แม่แสนเสน่ห์ของฉัน ไปไปขึ้นไปข้างบนนู่น ไปขึ้นไป <laughs> ย้อนคิดถึงอดีตแล้วก็ขำ <laughs> หาปลา <laughs> ขำมากเลย <laughs> ย้อนถึงอดีตแล้วขำ <laughs> หาปลา <laughs> มี